ได้ไหม แล้วพี่จะให
เออต้องเพลงแบบนี้เว้ย
้เที่ยว เมืองนา
เรียกทำเฮียอะไรเล่า
ไอ้คุณ น้ำค้างบอกว่าเรียกทำเหี้ยอะไรเล่า
เออมาลองใจกู
อ๋อลองใจใช่ไหม
เออ
ลองแรงนะน่ะ
น้ำค้างทำไมวันนี้เนี่ยแต่งตัวสวยจังอะจ๊ะ
เอาจะแต่งยังไงแล้วมึงเสือกทำไมเนี่ย
ไอ้คุณ
อะไร
น้ำค้างบอกว่าอะไรมึงเสือกทำไมเนี่ย
เออเขาลองใจกู
แม่ลองใจอีกแล้ว
น้ำค้าง
ลองแรง
จะไปเที่ยวไหนพี่ขุนเนี่ยไปเป็นเพื่อนทำไม
มึงไม่ต้องมายุ่ง
โอ้แม่ น้ำค้างบอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่ง
เออขอลองใจกู
แหมมันไส้
ถีบจะได้เสียกันเลยเนี่ย
เออ
แค่ชนแค่นั้น
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ
กราบขอบพระคุณเสียงปรบมือต้อนรับอย่างอบอุ่น
ไปไหน เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนวัยรุ่นเยอะ
ไม่ต้องมายุ่งอ่ะไปเองได้
พี่เป็นหนุ่มเมืองก่อสุพรรณเที่ยวล่องหนดงดัน
โอ้ย
มาแสนไกล มาแสนไกล มาเจอสาวสวย เหมาะสม สวยจริงนะไม่เอว กลม
โอ้ย
จริงให้ตาย จริงให้ตายที่เป็นคนซื่อถือรักแท้ อยู่กับพ่อ กับแม่
โอ้ย
เจ้าเชื่อไหม เจ้าเชื่อไหม พี่ยังเป็นโสดโสดก็ยังโสด พี่จะสร้างอนาคต ให้สดใส ให้สดใส รูปร่างสกุลหุ่นก็ยังเท่ พี่จึงมาเล่น ลิเก
โอ้ย
หาเลี้ยงกาย หาเลี้ยงกาย พี่จะไปขอกับพ่อลุงดารา น้องวิว สุทธิตา จะว่าไง จะว่าไง พี่อยากเป็นเคยเมืองราชบุรี จะเลี้ยงสินสอดกับพี่ เท่าไร เท่าใด ที่เป็นพระเอก ราชาเงินผ่อน พี่จึงมา ออดอ้อน ยังไม่อาย ยังไม่อายผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนหมดเลยเนี่ย ถ้าบูมจะลอง ผ่อนเมีย
เอาแล้ว
จะได้ไหม
ผ่อนได้เหรอวะ
จะได้ไหม มารักกับพี่ไม่เอ่ยไม่มี ลำบ เมื่อรักภูมิยอดรักแล้ว สบายเอชา เอชา ชา ชาชา ชา หน่อยแม่
ต่างคนต่างอยู่จะสบายกว่าไหม
เหมือนน้ำค้างไม่ชอบเลย
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อย่ามาลงคอกบอกไอ้คุณ ไม่มีสกุลอย่าเกี่ยว
เอาแล้วไง
หล่อจะตาย
เพราะมึงตำแค่เกลือ
ชโย
ใครบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ชัยภูมิอ้าว
ไปทำไม
ดีใจจังเลยเนี่ย
มึงดีใจเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อะไร
น้ำค้างบอกผมมันเกือบพี่
โอ้มึงดีใจว่าน้ำค้างบอกว่ามึงเป็นเกือก
ใช่
เกือกเนี่ยเขาแปลว่ารองเท้ามึงดีใจทำไมเนี่ย
ใช่มาของต่ำมันเนี่ย
ไม่เป็นไรถึงเป็นรองเท้าเนี่ยให้น้ำค้างสวมใส่ก็ชื่นใจแล้ว
เดี๋ยวมันก็ใส่ไปเหยียบขี้หมากลับมาแล้ว
เหม็นเลยนะ
ดีใจทำไมวะเกือก
เออมันของ
เพราะมึงตำแค่เกลืออย่าเสือกมาเกี่ยวอย่าคิดมาเกี่ยว ก้าวกาย น้ำค้าง ของคุณเปรียบดุจดังเพชร มึงมันแค่เศษ กลัวทรายขับพุท
โอ้โหเต็มหน้าเลยเป็นเรื่องเลยนะเนี่ย แล้วคนอยากให้ขุนด้วย
เออ
ถุยน้ำลายราดหน้ามันเนี่ย
คนนะไม่ใช่กระโถน
มันมีศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายพอเว้ย ตาย
ยกมือขึ้นลูก จูบน้ำลาย ช่างหอมเหลือหลาย สเล
เฮ้ยไอ้ขุน
โอ
มึงจะบ้าเหรอน้ำลายนะเนี่ยไม่ใช่น้ำหวาน
้
โอ้กูรักของกูนี่หว่า
มันถุยน้ำลายใส่หน้ามึงนะ
ชื่นใจจังเลย ไม่เคยทุเลศหอมขี้เสลด เหลือลาย3 เดือนเมื่อไหร่ ให้หลัง
ทำไม
คุณถึงจะล้าง น้ำลาย
ขนลุกเลยกูเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
อีกาขึ้นเต็มหน้ามึงแล้ว